สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเมลกับยูวัดนะคะ มันอยู่บอก ล่อเล่นค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เมลกับยูข้างบึงพระลานชัยนะคะ เมล <laughs> ตวิษา
คุณผู้ชมอยากรู้จักเมลหลายขึ้นไปจังได
บ่มีQ&A แบบดาราบ่มีบ่
ก็ได้
อ้าวมา
เมลซื้อหยัง
ก็ซื้อเมลตัวน่าเสียซื้ออย่างอะ
สวยหรือตลก
ตลกค่ะ
ฝรั่งหรือเกาหลี
ฝรั่งอาชิชิพะทะ
เต้นหรือร้อง
เอาทั้งสองได้บ่
ได้
ฮันเนฮันเอ้ยแม่นเอาอีกข้างนึงเอายาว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 หรือว่ายาวยาวหรือว่ายาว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 
แบลหรือเซ็กซี่
เซ็กซี่
สติหรือไม่มีสติ
ไม่มีสติ
คนขับหรือคนซ้อน
คนซ้อนค่ะ
เดี๋ยว หนู
คนซ้อนค่ะ คนซ้อนค่ะ คนซ้อน
สติหรือไม่มีสติ
ไม่มีสติค่ะ
นี่ใคร
คุณเป็นใครคะ
เอ้าใครนี่
<laughs> ล้อเล่นค่ะ นี่ก็คือผู้จัดการสาวดาวยั่วจ้า
ใช่ละบ่
กินหรือดม
กินหรือดม
หาเจอยัง
พอปะเนาะพอปะเนาะค่ะพอบ่
หมายถึง ยังค่ะ
พอไปเนาะค่ะ
หมายถึงยังค่ะ
สติค่ะ
ไปกินกัน
แอน สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ อะไรคะ
โอ้ยห่อนข้างนอกมือนี่
ผ่อนตาผ่อนแน่ลูกอากาศมาเอาขายดีอยู่ลูกขายดี
ขายดีป่ะคะแม่ เอาตำอีหยังดีเนอมือนี่เอาอัน
ตำกล้วยค่ะหนึ่งตำกล้วยหนึ่งตำบักต้องแล้วก็เอาตำม่วงค่ะ
เอาแสบๆนัวๆที่สุดในโลกค่ะ
ปลาแดกใส่บ่ลูก
ใส่ค่ะ
เอาไปซื้อเสือรอก็ได้นะ
ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือสามตำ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 บักใหญ่แห้งนะคะ แต่ว่าก่อนสิกินเขาต้องถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายไปอ่านท่านผู้ชมทางบ้านก่อนเนาะ เอานี่ตำบักอีหยังนี่
ตำกล้วย
ตำกล้วย เดี๋ยว
ถ่ายรูปสไตล์เมล
ถ่ายให้แน่เดี๋ยวถ่ายรูปสไตล์เมลนะคะ
อ่ะ 3 2 1
สไตล์หยังนี่สไตล์หยัง
สไตล์อย่างสไตล์สวย
สไตล์กินน้ำปะ
อะสไตล์กินน้ำปะ กินน้ำบ่ น้ำยินนะ เอาได้บ่สวยบ่
สวย สวยที่สุดสวย
สวยเนาะ
สวย
ได้แล้วโอเค
สไตล์ต่อไปสไตล์ต่อไปเห็นอาหารบ่ สองมือ
สไตล์ต่อไป
เออ
สไตล์ต่อไปนะคะสไตล์ เห็นอาหารบ่ เห็นบ่เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่นะ อ่ะ เอาละ โอเค
สไตล์สุดท้าย
แล้วก็สไตล์สุดท้ายนะคะ สไตล์ ได้ยิบบ่ ได้บ่เบลอยู่นะ
เออ
เบลนะ ได้ปะนี่
ได้ เอาสามสองโอเคสวยที่สุดแบลที่สุดแล้ว
<laughs> เอาสวยค่ะ โอเคกินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาต่อไปแซ่บกัน อุ้ยมีในมัน
กินน้ำบ่
กินน้ำบ่ ตำบักตอง ยั่วๆจ้า คันอยากให้เมลภาพไปยาวไปมวนต่อนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เมลกดไลค์กดแชร์นะคะ สัญญาจะไม่หยุดทำนะคะ มื่อนี้ก็ขอตัวไปกินแซ่บๆก่อนค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยค่ะ
แซ่บต่อค่ะ มาพี่น้องมากินน้ำกันค่ะข้างบึงค่ะข้างบึงค่ะ